ชาวเน็ตลงความเห็นดาว TikTok คนนี้หน้าเหมือนเจนนี่ BLACKPINK เมื่อเร็วๆนี้โรวีนาปาดัวสาวฟิลิปปินส์กลายเป็นที่ฮือฮาบนโซเชียลมีเดีย เมื่อชาวเน็ตหลายคนสังเกตเห็นว่าเธอมีใบหน้าคล้ายกับซุปตาสาวเจนนี่ BLACKPINK ที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นเมื่อโรวีนาอัปโหลดคลิปลง TikTok ทำให้หลายครั้งที่ผู้คนต่างเข้าใจผิดว่าเธอคือเจนนี่ ชาวเน็ตหลายคนลงความคิดเห็นว่าโรวีนาคล้ายกับเจนนี่ตรงที่ดวงตาที่เหมือนแมวของเธอจมูกที่เล็ก และแก้มที่อวบอิ่มสไตล์การแต่งหน้าและจากการเป็นคนหน้าเหมือนเจนนี่นั้นยิ่งใหญ่มากหลังจากข่าวแพร่ออกไปในวงกว้าง มีแบรนด์มากมายติดต่อไปหาโรเวนาและเสนอที่จะร่วมงานกับเธอและทำให้เธอมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย